คอนเทนต์ตั้งแต่ day one
Day one เลยไอ้เหี้ยจองเดือนผิด
มึงมึงมึงเห็นใคร
สองสองอย่างเลย
มึงเห็นใครไม่อยู่ที่นี่อันเรื่องสยองที่หนึ่ง
อีกอันหนึ่งสยองกว่า
ใช่ แม่งมีคนอยากไปเดือนสี่
อยากไปเมษาแม่งไปจองตั๋วยี่สิบสองเมษา
มึงเช็คยังมึงเช็คยังยี่สิบสองเมษายนวะ
เดือนนี้เดือนอะไรเซฟดูอีกทีดิ
มึงรู้ไหมใคร
กุมภา
ใคร กูมึงปื้ม
จริงปะ
ไม่จริง
ไม่จะมีหนึ่งคนที่ไปเมษา
จริงไหมเนี่ย
ใครจองแยก
เฮ้ย ไอ้เติ้ล
คนเดียว จองเมษายี่สิบสองเมษาแต่ว่ากำลังไปทำเรื่องไอ้นี่อยู่ทำเรื่องย้ายอยู่
กูไม่รู้จะสยองอะไรวะ
ไอ้แบงค์สยองกว่า
ไอตาสายที่ยี่สิบสี่อ่ะ
ไม่ตื่น
โอ้แล้วเมื่อคืนคุณเพิ่งนั่งคิดเลยไอ้แบงค์ไม่ตื่นทำไงวะ
ไอเนมรูดซิปเหรอวะ
เออรู้แล้ว
แล้วต้องเป็นชื่อไอ้แบงค์คนเดียวที่เด้งเข้ามาในหัวถ้ามันไม่ตื่นทำไง
ถ้ามันตื่นเที่ยงยังพอมีโอกาสปะ
ปล่อยปล่อยแม่งไป
เออใครจองให้แบงค์อ่ะ
ถ้ามันตื่นเที่ยงยังพอมีโอกาสไหม
มันจองเอง
โอเค
ตัวใครตัวมัน
น้องสาวคนดีนี่พวกเธอจะไปที่ไหนเดินทางมาแสนไกลถึงเมืองเชียงใหม่แล้วเหนื่อยไหมจ๊ะ อยากไปเที่ยวไหนพี่ชายไปส่งไหมคะอยากดูหนังเดินห้างไหมล่ะเดี๋ยวพี่จะพาเธอไปเอง เดินเล่นนิมมานแล้วค่อยเลยไปเมย่าอยากบอกเจ้าขวัญตาเพราะเมนาดาก็น่าไป หรือเซ็นทรัลเฟสนั่นก็ไม่ไกลไม่ไกลกาสีแก้วนั้น
อย่าจิ้มกูนะตา
แม่งเหนียวชิบหาย
อันนี้คืออะไรตา
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวอ่ะไม้ไม้เท่าไหร่ไม้เท่าไหร่
ห้าสิบมั้งไม่รู้ห้าสิบ
ห้าสิบอ่ะ รสชาติคือคุ้มราคา
คุ้มราคาแม่งเหนียวไปหน่อย
เป็นเนื้อหมูเหรอเนื้อหมูหรืออะไร
วัว เนื้อวัว
เนื้อวัวเฮ้ย
เนื้อหมูสี่เนื้อหมูสี่สิบเอง
เหมือนไม่มีอะไรจะถาม
ถามถามไปก่อน
ถามไปเขาเรียกว่า
ถามไปก่อน
แล้วคำถามเข้ารายการ
ใช่
ตอนตอนถามว่านี่คืออะไรแล้วบอกบาร์บีคิวคือ
อันนี้คืออะไรตา
บาร์บีคิว
เป็นเนื้อหมูเหรอ
เนื้อวัว
เนื้อวัว
เหมือนไม่มีอะไรจะถาม
นั่นก็เห็นอยู่เหี้ยเสียบไม้อยู่นะ มันถามอะไรรู้อยู่แล้ว เล่นปะ
อิ่มไหม
สองไม้ร้อยหนึ่ง
ว่าสองไม้อิ่มอยู่
มันมันก็ดูใหญ่อยู่นะเว้ยเอาจริง
บาร์บีคิวเหรอ
เออเออครับผม
ซอยเจ็ดอ่ะ
ซอยเจ็ด
มาซอยเจ็ดเหรอ
อ๋อสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้มาจากรายรายการไหนครับเนี่ย
อ่า Show me the country
อ๋อกันที่ไม่ใช่มันนี่เหรอ
ไม่ใช่ Show me the country วันนี้เรามากับชาวสมองหมาปัญญาควายผมถามนะครับ
ไหนขอ
อันนี้เสียงอะไรครับ
เสียงหมา
เสียงกู อันนี้เสียงเสียงกู อันนี้
เสียงมึงเสียงมึง
เสียงหมานี่คุณบ้าปะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่
อ่าอีกรอบ เสียงหมาเสียงมึง
ไม่ ผมจะถามตัวผู้ตัวเมียอันนี้
เข้าใจ
อันนี้ผมจะให้ทายว่าอันนี้เสียงสัตว์อะไร
นกยูง โอ้โหไอ้เหี้ยมาเป็นชื่ออย่างนี้
อันนี้เสียง
ชัดเจนชัดเจน
ตัวอะไร
เอา ไอสัตว์ถูกง่ายจังวะ
ให้ให้ให้กายเล่นดิให้กายเล่นเล่นกับกาย
ไม่
นี่ครับเพื่อนผมกินน้ำลำไยเข้าไปกินแล้วจะได้ยินเสียงมังคุด
อ่ะ
น้ำลำไยได้ยินเสียงมังคุดเดี๋ยวมาดูกัน
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
ได้
ได้ยินเสียงมังคุดได้ด้วยเหรออ่ะลองลอง
แต่ตลกอะไรน้ำของกินไปเล่น
อ่ะเป็นไง
น้ำลำไยครับเตรียมหาเตรียมหา
เตรียมหา
ได้ยินเสียงมังคุด
คนดูเตรียมหา
บ่แม่นมาวัดยังก็บ่ได้ใจนะ
เอางี้
เสียงมังคุด
ผมว่าผมว่าปิดเน็ตแล้วก็ลองไปอ่านหนังสือลองไปหาเตะบอล
อ่า
เฮ้ยชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรเนอเนอ
เฮ้ยเนวาน่า
เนอบิวล่าผมดูการเดียนเยอะ
อ๋อตัวสีฟ้านะ
ใช่ใช่
เฮ้ยสีฟ้าหรือสีเขียว
แข็ง
แค่อย่างที่ผมบอกว่าปิดเน็ตแล้วเป็นอ่านหนังสือ
ไปวนไหนกันมา ไปวนไหนกันมา
เข้ามอ
ใช่เหรอ
ชิวๆเข้ามอชิวๆโคตรมูดอ่ะ
หน้ามอชิวๆอ๋อนี่คือขับเอามูดเหรอ
เออไอเซฟโอ้โหโคตร
อ้าว ไอ้เหี้ยเข้าใหม่
นี่ไอเซฟมาละ
ไอเซฟโคตรปลื้มอ่ะแบบโอ้ย
มูดมูดชอบไอ้เหี้ยขับยาวๆเลยชอบ
เป็นไงเอ๊ะ
มูดป่ะมูดป่ะเซฟ
เนฟเอ๊ะเนฟอะไรอะ เซฟดูเขาไม่ได้ไปนะในมอกัน
เออ
เนี่ยพวกเนี้ย
กูวนมาทางไอ้นี่อะทางห้างอะ
แต่เคยมาแล้วใช่ไหมล่ะ
โอ้โคตรเสียเนาะ
เคยมาแล้วใช่ไหมล่ะ
ไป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  นี่อะไรอ่ะ
แล้วแม่งดูขายตะกั่วกันขนาดนี้เลย
ไหนดูหน่อย
อ๋อ
ไม่ไม่แต่ตีได้นะเนี่ยว่า
เฮ้ยตีแบบปลาตีอะไร
ตีหัวพ่อ
แย่งกันชงอะ
คนดูดูนะมันอันนี้วงมันวงเข้าไปวง
เป็นไงเป็นไงดูนาน
พอวงเข้าไปแล้วแป๊บตาย
ๆไม่ด่าเลย ใช่ไง
สมมติว่าคุณอยู่ในครัวใช่ไหมอยู่ในครัวปุ๊บ
เฮ้ยอย่างนี้ก็ใช่
คุณยืนกดบัตรคอนเสิร์ตลิซ่า
อ่า
แล้วพอวันคอนเสิร์ตปุ๊บคุณไปเชียร์ลิซ่าเอ๊ะ
ไม่ได้ใช้ไว้ตีไข่ในครัวเฮียอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นคนละแบบกัน
อันนี้คือใช้ผิดนะถ้าเอาไป
ใช้ผิด
คือใช้ถูกต้อง
เย้ลิซ่าเย้ เราปิดเวลาเราเป่าผมเราปิดนิ้วคู่ปิดแต่เราเหลือไว้รูนึง
เฮ้ยอันนี้คือเรียนมาตอนประถมอ่ะ
ใช่ผมเรียนมาตอนประถม
มึงไอ้ปั้นถามดีว่าเหลือไว้รูนึงทำไม
ที่เราปิดอย่างนี้
อ่า
ปิดปุ๊บ
อันนี้คือเรียนมาเลยนะ
ใช่ครับ
เหลือไว้รูนึงเหรอ
เราเหลือไว้รูนึงเราเหลือไว้
ขยะอยู่ไหนนะ
ให้โอกาสอีกที
ถามนะถามหน่อยถามหน่อยถามหน่อย
ถามว่าเหลือไว้ทำไมถามว่า
อีกทีอีกทีขอขอ
เหลือไว้ทำไม
เหลือไว้ทำไม
ขอสอนอีกทีขอสอนอีกที
นี่เราตั้งแต่ต้นเราคุยปิดอย่างนี้ปุ๊บ เราเหลือไว้รูนึง
เหลือไว้รูนึง
เราเหลือไว้รูนึง
ยังไงนะทำอีกที
เราสมมติเราปิดปุ๊บอ่าอย่างแรกนี่ปิดตรงนี้ก่อนมีรูปุ๊บ
จะลง
ปิดปุ๊บใช่เราปิดแต่เราเหลือไว้รูนึง
เฮ้ย
เราเหลือไว้รูนึง
ไหนไหนปิดรูกลัวไม่ต้องเล่น
ตอนนี้เราก็อยู่ที่มอชนะครับ วันนี้มาจะไปกินอะไรนะน็อตซุกี้คิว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 ซุกี้นะครับอันนี้ก็ครั้งแรกของผมเหมือนกัน
ตีหนึ่งไอ้เข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอ้เข้ามาคูเมืองโอ้โอ้ไอ้ยังมาเลือกใจไอ้พอบ่หันคนเมืองตีหนึ่งไอ้เข้ามา
สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกัน วันที่สองดีกว่าวันแรกไม่มีอะไร
มึงตัดจบวันแรกนี้เลย
ครับผม
มันจะไปแล้ว
ตอนนี้ก็เวลา เก้าโมงสี่สิบนะครับเดี๋ยวเรามีนัดไปกินข้าวซอยตอนสิบโมงเดี๋ยวเราจะไปไล่คอทีละห้อง ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับเฮียกูว่าเพิ่งตื่น กูไม่เปิด คำพูดที่ออกมา ขอเห็นหน้าเห็นตาหน่อย ตื่นนานแล้วส่งนี้
มันเปลี่ยนจุดแล้วอ่ะ
ถือว่า
เปลี่ยนชุดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
งานดี
มันนอนชุดนี้เลย
ก็คือคือเขาชุดนี้
สภาพเดียวเซฟสิบโมงนะเดี๋ยวรอกินข้าวไปกินข้าวซอย
เก็บของรอเลย
ข้าวซอยปิดวันอาทิตย์
ไม่
ข้างหน้าปิด
ที่กูหมายถึงคือไม่ไม่ไม่ที่กูหมายถึงคือข้าวซอย
ต่อไป ห้องต่อไปคนนี้ อันนี้ค่อนข้างหนักเมื่อคืนไม่รู้ว่าจะเปิดหรือเปล่า ทีแรกเลย ขออนุญาตเข้าไปดูนะ ห้องนี้ ได้นอนแล้วเมื่อคืนนี้ ตื่นเลยเซฟ ไม่ชิน
ตอนแรกกะว่าจะแบบ
ข้าวซอย ฮะ ในในกี่โมงเมื่อคืน ไม่อยากเซิร์ฟเมื่อคืน สบายนะ ไม่พูดเลยนะครับ ขอคำหนึ่งขอคำหนึ่ง
ทำไมมันเงียบสุดอ่ะ
เพิ่งตื่นเหรอ ข้าว ไปกินข้าว สิบโมง
มันจะหมดแล้ว
ไม่เดี๋ยวจะไปละเดี๋ยวไปอาบน้ำแป๊บนึง
ไล่ปลุกกันนะ
เออ บอกบอกเน่ด้วยบอกเน่ด้วยเออ แล้วห้องนี้น่าจะตื่นแล้ว
แต่แล้วเขา
ตื่นยัง คือว่ามึงตื่นแล้ว เห็นมึงพิมพ์มาอันนี้กูมาเคาะอีกทีเพื่อความชัวร์
หัวฟู หัวฟู
กินข้าวอ่ะกินข้าวอ่ะ
เข้าตัวอีก
น่าจะไปเข้าโซอี
อืม
เออสิบโมง
ไปเลย
ไปเลยฮะไม่กินแน่
ยามเช้าสดใส
ตอนนี้เรากำลังทำอะไร
เรายืนคน เอ้ย ยืนดูคนขนของ เราให้กำลังใจ
สู้ๆนะโนเติ้ล ใครอยากทำทำเลย พี่แบงค์กับตาไปแล้วเลย
แล้วเราจะไม่หลงใช่ไหม
เออ นั่นดิ มันบอกว่าอะไรนะ สองร้อยเมตรคือตรงไหนอ่ะ
คือมันตรงตลอดหรือมันเลี้ยวด้วย
นั่นดิ
เราจะไปจริงเหรอ
เอ้ย หรือซ้ายนี่ถึงแล้ว
จริงเหรออันนี้ไม่ถึงสองร้อยเมตรเลยนะ
เอ้า อุ้ยแต่มันดูดีนะ ไม่น่าปะ ไม่น่าปะ กูบู เลยแม่แกกูบู อุ้ยไม่ใช่แบบถือถืออยู่
แล้วเขาก็ดึงดึงไปเลยอ่ะ
ไม่เจอเลยค่ะกูบู
เอาไง
กลับเลยค่ะ โอ้คูบูอากาศชื้นมากค่ะคูบู
แต่เย็นดีนะ
เย็นค่ะคูบู
มันคูบุกับอะไรนะ
คูบูคะ เอาน้ำจู หิวอ่ะเออปื้มไม่มาสักทีแล้วรถแดงมาแล้วก็ไม่ได้กินข้าวแล้วปื้มบอกจะพาไปกินข้าวแล้วก็ไม่ได้กินข้าวบอกแล้วให้รีบมาแล้วตัวเองนะชอบเถียงตอนที่เวลาไปกินข้าวอ่ะชอบเอากุญแจรถวางไว้บนโต๊ะแล้วก็ทำเป็นแบบว่า ทำเป็นแบบว่าคงไม่ลืมหรอก สุดท้ายลืมตลอด แล้วก็ชอบเถียงด้วย คนแบบนี้แหละ
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนเสื้อทรงเมื่อวานเลยเหมือนแต่งตัวเหมือนเมื่อวาน ชุดเดิมปะ
ใช่เซฟกินไปเท่าไหร่ ห้าร้อยสี่สิบแปด
เดียวโดนไปหกร้อย
เป็นไงอร่อยปะ
อร่อยแต่จุกอะจุกไปนะ
จุกแบบเอออิ่มนะ
ไม่แต่แต่ว่าพอขี้อ่ะหายจุกอ่ะ
เออเขามีห้องน้ำปะวะ
มีข้างนอก
ตอนแรกปื้มมันพูดว่ารู้งี้ชวนแม่เลยรีบวะเน่บอกเอ้าเออรู้งี้ก็น่าเอาเน่มาด้วยเนาะผมไม่ใช่แม่แม่แม่
ปื้มรักแม่
ผมจะทำตัวแน่
โลกนี้ไม่มีเทียมเทียม
โลกมันเปลี่ยนไป ฉันก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปไหนฉันไม่มีคำตอบไม่รู้เป็นอะไร จะมองไปทางไหน ไม่ถูกใจอะไรฉันสักอย่างถ้าง่วงก็ต้องนอนแต่ฉันยังไม่นอน ได้แต่ร้อนไม่รู้ว่าคิดอะไร สมองมันไม่เดิน
คือราคามันจะรวมรวมกับที่มึงแวะด้วยไงอันนี้เราเราบอกเขาแค่ไปขึ้น
เช่าเป็นวันใช่ไหมมันเช่าเป็นเส้นทาง
เออ
เอางี้เอางี้เขาส่งที่ไหนก็ตามนั้น
เออ
ตามนั้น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 
กูเครียดเลยว่ะ
เครียดไม่ตอนแรกไม่เครียดนะ
อยู่เครียด
ไอ้ปั้นพูด
ไอ้เหี้ยแม่งพูดอยู่หนึ่งประโยคมึงเครียดเลย
แบบตอนแรกพออยู่อะพอพอไอ้ปั้นอะเฮ้ยเอาเลย
ไอสัตว์พูดอยู่หนึ่งประโยคคิ้วขมวดเลย
เดี๋ยวไปก็บอกกูแค้นกูแค้น พี่ป๊อปพี่ป๊อป
ป๊อป ขอเพลงได้นะครับ
มันยังไงเนี่ยห้วยกูกับนี่มันยังไง
มันมีไอ้นี่เว้ย
หมึกกุ้ง
ลอยทางมาลำธาร
เย็ดแม่ลำธารมีหมึกกรุบไอ้เหี้ยมา
แสดงว่าแม่งบินแบบลอยมาจากจีนเออไม่เป็นหมาล่าเออ
ไอ้เหี้ยบนดอยหมึกกรุบ
เออพอเขาแบบอุ้ยสิ่งมหัศจรรย์ลอยมาแล้วแบบคือยังไม่ได้แกะเลยเขาเลยลองแกะมาดูไม่แกะ แล้วเขาลองกินอุ้ย ห่วย หมึกกรุบจังวะ
มาแล้วสองคำแล้วสองคำแล้ว
มาแล้วกรุบมาแล้ว
กรุบมาแล้วนะ
แล้วพอแบบทีนี้ช่วงน้ำน้ำตรงนั้นมันแบบวนไงเขาทิ้งซองแล้วซองก็ซองก็ลอยกลับไป แล้วพอ น้ำมันวนวนน้ำกลับมาย้อน reverse แล้วแบบห้วยเขาบอกห้วย ห้วย กลับมา
คือมันเป็นอย่างนี้ห้วยกุ๊กกับ
อ๋อ
กุ๊กกับ
อ๋อแล้วภาษาเหนือไงคนเหนือพูด
กลายเป็นกุ๊กกับ
กุ๊กกับอ๋อ
ใช่นี่มันที่มา
ใจตัวเองอยากจะหนี ไป ให้ไกล ปลดปล่อยใจที่ยังไม่มีทางออกไม่อยากจะยืนอยู่ตรงนี้ที่เดิมกับความจริงที่ไม่มีเธอ Oh, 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 กับความจริง
ตอนนี้เราอยู่
เชียงใหม่
เชียงใหม่เรามาที่ไหน
ตอนนี้ก็เราอยู่ที่
น้ำตกแม่
ไม่ยา
แต่เราก็ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยก็ไม่ได้อยู่น้ำตกแม่ยาด้วย
ด้วย เรา
ตอนนี้เรากำลังไปที่ห้วย
ห้วยกับ
ก๊อฟ
แก๊ป
รวมกันเป็น
อ่ะ
ห้วยกูกับ
เอา
จะแบ่งให้เด่น
อ่า
อันนี้คือเรากำลังรอรถโฟวิวเพื่อขนเราขึ้นไปที่ ห้วยกูกับอยู่
อืม
แล้ว
จริงๆตรงนี้ตรงนี้ก็มีไก่เยอะอยู่
คือไอเนมเดินเหมือนไก่ได้
เดินเหมือนไก่เนี่ยเราเราเดิน เราเดินแบบคอไปด้วยอ่ะ คอไปด้วย
ไปไปไปเจอกันเลยนั่นน่ะ
ไก่ตัวผู้เจอไก่ตัวเหี้ย
ตอนนี้กำลังขึ้นรถโฟวิวไปที่
ดอยกุ๊กกับ
ห้วยกุ๊กกับ
ห้วยห้วยกุ๊กกับบอกเลยบรรยากาศ
แต่ตอนนี้เรายัง ตอนนี้เรายังไม่เจอไม่เจอทางโหด เดี๋ยวจะมีทางโหดวันนี้ เดี๋ยวรอรอชม
โอ้ เย็ดเท่
ทำไมมันแคบจังวะ
นี่แหละชีวิตที่เราทำ
โอ้ อยู่กรุงเทพก็สบายอยู่แล้ว ไอ้เหี้ย
ทำไมกูรู้สึกเหมือนสามร้อยได้แล้ววะ
ใจกูจะวายแล้วตอนนี้ ไอ้เหี้ย
กูว่า กูว่ากูเสียความเป็นชายให้ ลาวกั้นแล้ว
เหี้ย
โคตรเหมือน แต่มึงจะโดดตายนะ ในในแตกมีแตก เฮ้ยพวกนี้ครับพวกโอ้ยบนดอยเขาจะ
ไม่ได้ ลำบากนิด
เขาเรียกเสียวสวยเลย
เขาเขารู้จุดเสียว ไม่ง่าย ไม่ยากไม่ง่าย
อยู่ในระดับที่มึงน่าจะ ทำได้
มึงน่าจะรู้อ่ะน่าจะรู้น่าจะรู้แหละ
เพลงใหม่แบมโคตรดี
จับยัง
หนึ่งสองสาม
เป็นคนหรือเปล่า
ใช่คน
เป็นสิ่งมีชีวิตเลย
ใช่ก็เป็นคน
ชีวิตจริงเลยไหม
อยู่ในชีวิตจริง
เป็นผู้ชายเปล่า
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายเขาเป็นคนมีชื่อเสียงไหม
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่
สำหรับกูก็ไม่ไม่
ไม่มีชื่อเสียงเขาเรียนมอรังสิตไหม
เรียน
เรียนโอ้ยเหี้ยโคตรแปลกๆอะ เรียนมอรังสิตเขาเรียนภาพยนตร์ไหม
เรียน
โอ้ยเหี้ย ว่าไม่ใช่แล้ว
ยังไงไปวะ
ไม่เออแต่
เขาไปเขาไปรังสิตแคมป์มา
เขาเขาไปแต่เขา
กูรู้สึกว่าเขาเขามี
เขาไปรังสิตแคมป์นะเขาไปรังสิตแคมป์
งานล่าสุดนี่เขาไปไหม
ไม่ได้ไปล่าสุด
ไม่ใช่ใครวะ เรียนมอ
ตอบได้สองคำตอบนะ
เขาเป็นผู้ชายใช่ปะ
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายเขา เรียนภาพยนตร์เขารุ่นเดียวกับเราไหม
กูรุ่นเดียวกันว่ามันรู้คำตอบแล้วนะ
รุ่นเดียวกูรุ่นเดียวกับเรา
ปีเดียวเขาเป็นหัวหน้ารุ่นเลยวะ
ฮะ
เขาเป็นหัวหน้ารุ่น
ไม่ใช่
แต่เขาเป็นหัวหน้าอยู่
เขาเป็นหัวหน้าอยู่ ไอ้เหี้ยเขาเรียนเขาเป็นเพื่อนในกลุ่มเรา
ใช่
เขานั่งตรงนี้ไหม
นั่ง
เขาเป็นคนเหนือไหม
ไม่เป็น
เขาอยู่ข้างซ้ายกูไหม
ไม่ใช่
อันนี้ตอบไหมเนี่ย
อันนี้ตอบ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 อันนี้
โอ้ยไม่งั้นมันก็ซ้ายซ้ายคนนี้หนึ่งซ้ายคนนี้
ชื่อเลยไหม
ชื่อเลย
เป็นชื่อเลยเขาอยู่ในนี้
เขาอยู่ในนี้
ปัจจุบันนี้เขามีแฟนอยู่ไหม
ไม่มีไม่มี
โอ้ย โอ้ย
ความฉลาดจัด
เขา
ฉลาดจัด
เขาเป็นคนขับรถเป็นไหม
เป็น
เป็นเป็น
ขอตอบ
ตอบ
ไอปิงปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหลืออีกหนึ่งคำตอบ
ตัดไปหนึ่งอ่ะเหลืออีกหนึ่ง
เขามีแฟนไหม
ไม่มี
ไม่มี
มึงดูเลยใครไม่มี
เฮ้ยช้อยเลย
นิ่งนิ่งไว้นิ่ง
เขาไม่มีแฟนเขาอยู่บ้านเดียวกูไหม
ใช่
ใช่
เขามาที่นี่ด้วยนะ
ใช่
เขาคือคนที่เหยียบหลังให้กูใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
บ้านเดียว อยู่บ้านเดียวกู
เฮ้ย
ไอ้วะ
แม่งอีกเยอะเลยว่ะ
เขาคือตัวกู
ไอ้เหี้ยนี่ตอนแรกไม่มันมัน scope มาตรงนี้
save save save
ไม่มัน scope มาตรงนี้ไม่ง่ายเลยอ่ะ
จากฟ้ามาสู่ดิน เปลี่ยนแปลงชั่ววันคืน ข้ามีเพื่อนฝูงแล้วกายเดินทางไกลแสนไกล เหนื่อยและท้อ จะพักลงตรงไหนได้ ชีวิตที่เสียไป ได้อะไรมากับคืน นับหนึ่งใหม่กับเป็นศูนย์ นี่คือความจริง
นี่ทำอย่างนี้
ไม่มึงก็ฉายเข้าหน้า
กูปามาสอนมา
ตอนนี้ก็ เวลาตีสี่สี่สามเรากำลังจะเดินขึ้น ผาสามเหลี่ยมนะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนน่าจะมาครบ ขาดนายทหารหนึ่งนาย คือ
แฮง
แฮงไปเมื่อคืนเมื่อคืนอยู่ยาวไปหน่อย ก็ เดี๋ยวรอดูว่าทางขึ้นจะ โหด สมคำล่ำลือหรือเปล่า รอชมครับ
พอเลยสัตว์
นับหนึ่งใหม่กับเป็นศูนย์ นี่คือความจริง สิ่งที่คิดกับสิ่งที่หวังหยุดพังมาลายเมื่อชีพวายเหนื่อยใจและท้อใจ จะคิดให้วุ่นวายทำไม ในเมื่อวันสุดท้ายความตายคือความจริง กิ่งใบ โอนอ่อน หรือปลิวตามแรงลม เข้มแข็ง ไม่พอ อย่าฟื้นลุกขึ้น
ไปทีละคนไปทีละคน
Foot up on the gas, but somebody gotta do it. Turn this T V off, turn this T V off.
Turn the T V off, turn the T V off. ไปแบบคนละท่าเลยท่าประจำตัว
ส่งต่อส่งต่อจ้าส่งต่อ
หลับพอเมื่อกี้มันมือไปอะพอแบบนะครับประมาณสามสี่วิ คนหลับมันจะเริ่มพอมันเข้าลึกอ่ะมันจะเริ่มยักคิ้ว
ไอ้เหี้ย what the fuck แล้วมันก็จะหยุดเลยมันจะหยุด
แล้วสักพักมันจะยักข้างเดียวแล้ว
ทีนี้มันจะยักข้าง ข้างเดียวข้างเดียว จะไม่ค่อยยากเลย
นักเดินทาง ยาวนาน นักเดินทาง ตลอดกาล เขาไม่สนใครหรอก เขาไม่สน ใครที่ไหน สิ่งที่เขาทำไป เพื่อการเดินทาง จากถิ่น สู่ดินแดนที่แสนยาวไกลปรารถนาสิ่งใดที่สุดปลายฟ้า ยิ่งตะโกนเรียกหาสิ่งที่อยู่ไกลลับตาสุขอุราหัวใจเมื่อได้ยืนมอง เช้ามีตะวันส่อง แดดอ่อนๆดวงอาทิตย์ตก แต่ไม่แน่นอน วันเวลาไม่เคยหยุดรอ การเดินทางไกลเข้ามา จากถิ่น สู่ดินแดนที่แสนยาวไกลปรารถนาสิ่งใดที่สุดปลายฟ้า ยิ่งตะโกนเรียกหาสิ่งที่อยู่ไกลลับตาสุขอุราหัวใจเมื่อได้ยืนมอง จากถิ่น สู่ดินแดนที่แสนยาวไกลปรารถนาสิ่งใดที่สุดปลายฟ้า ยิ่งตะโกนเรียกหาสิ่งที่อยู่ไกลลับตาสุขอุราหัวใจเมื่อได้ยืนมอง ยิ่งตะโกนเรียกหาสิ่งที่อยู่ไกลลับตาสุขอุราหัวใจเมื่อได้ยืนมอง